ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ตำราเทพสะกดวิญญาณ ตอนที่ หกสิบห้า สถานการณ์คับขัน หลังจากมู่หวานชิงออกไป ไปหยุนเฟยและหญิงสาวทั้งคู่ก็สนทนากันอย่างผ่อนคลาย ชิวลู่หลิวกล่าวถึงเรื่องราวที่น่าสนใจทั้งหลายในเมืองช่วยหลิวชูอวีเหอรายงานเรื่องราวของตนตั้งแต่เข้าเป็นศิษย์สำนักหลิวขจีด้วยเสียงแผ่วเบาส่วนไปหยุนเฟยก็บอกเล่าเรื่องราวที่ผ่านมาตั้งแต่แยกทางจนกระทั่งกลับมาพบกัน แน่นอนว่าไปหยุนเฟยต้องปิดบังรายละเอียดบางอย่างที่ไม่อาจกล่าวถึงได้ แม้เป็นเช่นนั้นแต่เรื่องราวของมันก็ยังสร้างความกังวลห่วงใยแก่หญิงสาวทั้งคู่โดยเฉพาะชูอวีเหอเมื่อได้ยินว่าไปหยุนเฟยตกหลุมพรางที่เมืองเหลาจิงก่อนจะหลบหนีติดต่อกันถึงสามวัน แต่สุดท้ายก็ถูกจางเจิ้นซานไล่ตามทัน นางก็ตื่นเต้นตึงเครียดจนใบหน้าแดงฉานจนได้ยินว่าหลังจากต่อสู้อย่างยากลำบากสุดท้ายไปหยุนเฟยก็หนีพ้น ชูอวีเหอจึงแสดงสีหน้าปีติยินดีราวกับตื่นเต้นดีใจสุดขีดเห็นดังนั้นทั้งไปหยุนเฟยและชิวลู่หลิวก็อดไม่ได้ต้องหัวเราะออกมา กระทั่งมีคนเข้ามาแจ้งทั้งสามว่าอาหารกลางวันจัดเตรียมเรียบร้อยแล้วจึงหยุดการสนทนา แต่ทว่ากระทั่งรับประทานอาหารเสร็จสิ้นมู่หวานชิงก็ยังไม่ปรากฏกายขึ้นตามที่ชิวลู่หลิวบอกเล่าเหล่าผู้อาวุโสทั้งหมดของสำนักจะรับประทานอาหารในสถานที่อีกแห่งหนึ่ง ยามบ่ายหญิงสาวทั้งสองนำทางไปหยุนเฟยเดินชมภายในสำนักหลิวขจีทั้งสามพูดคุยและหัวเราะอย่างร่าเริงตลอดทางที่เดิน ไปหยุนเฟยเงยหน้าพิจารณาสีสันของท้องฟ้าก็พบว่าเป็นยามสนธยาแล้วชายหนุ่มจึงหยุดเท้าพร้อมกับกล่าวต่อหญิงสาวทั้งสองว่า ลู่หลิวอวีเหอได้เวลาที่ข้าต้องกลับแล้ว อา ท่านรีบกลับนัก ชิวลู่หลิวเอ่ยถามด้วยความผิดหวังอยู่บ้างที่ด้านข้างชูอวีเหอก็เผยสีหน้าไม่ยินยอม ไปหยุนเฟยจึงหัวเราะพลางกล่าวว่า ถูกแล้วข้ายังมีเรื่องที่ต้องกระทำอีกไม่วันพรุ่งนี้ก็วันมะรืนข้าจะไปจากเมืองช่วยหลิวแล้ว แต่ก่อนไปข้าจะมาอำลาท่านทั้งสองก่อน ชายหนุ่มมองดูชูอวีเหอที่ส่งสายตาห่วงกังวลมาให้ จึงกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า ถึงตอนนั้นข้ามีของขวัญให้แก่น้องอวีเหอด้วยหวังว่าเจ้าจะชมชอบ ชูอวีเหองันวูบก่อนจะแสดงสีหน้ายินดีนางกล่าวอย่างคาดหวังว่า จริงหรือ ของขวัญอะไร ฮ่าฮ่าถึงเวลาเจ้าก็ทราบเอง ไปหยุนเฟยที่เงยหน้าขึ้นมองก็พลันพบเห็นเงาร่างของผู้คนสองคนเดินเคียงข้างกันเข้ามา เมื่อมองดูชัดตาชายหนุ่มจึงเอ่ยปากด้วยความประหลาดใจ โอ้ เจ้าสำนักมู่ไม่ใช่หรือ นับว่าประจวบเหมาะนักข้าจะได้อำลาท่านผู้อาวุโสก่อนกลับไป ไปหยุนเฟยและพวกทั้งสามเดินเข้าหามู่หวานชิงที่มองเห็นพวกมันแล้วเช่นกัน เมื่อเดินเข้าไปใกล้ไปหยุนเฟยจึงส่งสายตามองผู้ที่อยู่ข้างกายมู่หวานชิง บุรุษผู้นี้อายุราวสามสิบท่วงท่าสง่าใบหน้าหล่อเหลาที่หาได้ยากยิ่งคือท่วงท่าที่สง่างามของคนผู้นี้ยังกอบด้วยความสุขุมและสูงศักดิ์นับว่าเป็นบุรุษที่ให้ความทรงจำที่ดีแก่ผู้พบเห็นตั้งแต่คราแรก คนผู้นี้สมควรเป็นหยิวชิงเฟิงจากสำนักธาตุไม้ ไปหยุนเฟยครุ่นคิดในใจ มู่หวานชิงพยักหน้าแก่ไปหยุนเฟยก่อน จากนั้นกวักมือเรียกชูอวีเหอพลางกล่าวว่า อวีเหอเข้ามาคารวะอาจารย์ลุงหยิว ชูอวีเหอมักจะประหม่าเสมอเมื่อต้องเผชิญกับคนแปลกหน้า นางทำตามที่อาจารย์บอกเดินมายังเบื้องหน้ามู่หวานชิงจากนั้นคารวะพร้อมกับกล่าวเสียงค่อย เป็นเกียรติที่ได้พบอาจารย์ลุงหยิว ฮ่าฮ่านี่คงเป็นทารกหญิงที่ท่านบอกกระมัง ไม่เลวทั้งเชื่อฟังและเฉลียวฉลาดมิหนำซ้ำยังเปี่ยมด้วยพรสวรรค์ประเสริฐมาก หยิวชิงเฟิงพยักหน้าแก่ชูอวีเหอพร้อมกับกล่าวกลั้วหัวเราะด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนได้ยินแล้วให้ความรู้สึกสนิทสนมอย่างยิ่ง ชิวลู่หลิวก็ก้าวมาเบื้องหน้าประสานมือคารวะก่อนจะเคลื่อนกายไปยืนด้านข้างอย่างนอบน้อม ไปหยุนเฟยมองดูบุรุษตรงหน้าอีกคราก็พบว่าอีกฝ่ายส่งสายตายิ้มแย้มมาให้ จึงก้มศีรษะคารวะจากนั้นประสานมือแก่มู่หวานชิงพลางกล่าวว่า เจ้าสำนักมู่ผู้เยาว์ยังมีเรื่องต้องกระทำจึงไม่อาจรั้งอยู่ได้อีกผู้เยาว์มาเพื่ออำลาผู้อาวุโส โอ้ ท่านจะไปแล้วหรือจอมยุทธไป เช่นนั้นข้าจะไม่รั้งท่านไว้ หากต้องการความช่วยเหลืออันใดขอให้ท่านมาที่สำนักหลิวขจีได้ทุกเมื่อเมื่อท่านเป็นพี่บุญธรรมของอวีเหอสำนักหลิวขจีเราย่อมต้องช่วยเหลือท่านอย่างสุดกำลัง เมื่อเป็นเช่นนี้ผู้เยาว์ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าสำนักมากก่อนไปจากเมืองช่วยหลิวผู้เยาว์จะมาอำลาอีกครั้ง หลังจากเห็นไปหยุนเฟยเดินออกไปพร้อมกับหญิงสาวทั้งสองมู่หวานชิงก็หุบยิ้มพร้อมกับเผยแววตาครุ่นคิด หวานชิงมันคือบุรุษหนุ่มซึ่งเกี่ยวข้องกับสำนักชะตาลิขิตที่ท่านบอกข้ากระมัง จากที่เห็นมันเพียงบรรลุด่านวีรชนวิญญาณระดับกลางมิหนำซ้ำยังไม่มีอันใดเด่นล้ำเป็นพิเศษ หยิวชิงเฟิงถอนสายตากลับมาพร้อมกับกล่าวอย่างสงสัย มู่หวานชิงสั่นศีรษะกล่าวว่า พี่ชิงเฟิงอย่าได้ประเมินมันต่ำไปไม่ว่าพลังฝีมือระดับใดแต่เมื่อได้รับการชี้แนะจากผู้อาวุโสเกออี้หยุนก็เพียงพอจะยืนยันได้ว่ามันไม่ใช่ผู้เยาว์ธรรมดา อีกอย่างข้าได้ยินจากลู่หลิวว่ายามที่พบกันคราแรกทวนที่ไปหยุนเฟยผู้นี้ใช้สมควรเป็นวัตถุวิญญาณ หากไม่ใช่ชั้นมนุษย์ระดับสูงหรือไม่ก็ต้องเป็นชั้นปฐพี นอกจากนี้หลังจากสังหารบุตรชายของจางเจิ้นซานผู้อาวุโสสำนักธารน้ำแข็งแล้วถึงขนาดว่าตระกูลจางทุ่มเทกำลังไล่มันยังสามารถรอดชีวิตมาถึงเมืองช่วยหลิวแห่งนี้ได้อย่างปลอดภัย นี่เพียงพอจะยืนยันได้ว่าบุรุษหนุ่มผู้นี้เด่นล้ำเหนือธรรมดา โอ้ มีเรื่องเช่นนี้ ท่านกลับไม่เคยบอกต่อข้ามาก่อน หยิวชิงเฟิงประหลาดใจอยู่บ้าง หากเป็นเช่นนี้บุรุษหนุ่มผู้นี้ก็คุ้มค่าที่จะช่วยเหลือกับคนเช่นนี้หากท่านยื่นมือช่วยเหลือในยามที่ยังไม่เข้มแข็งเมื่อใดที่มันเติบใหญ่กล้าแข็งขึ้นย่อมเป็นประโยชน์ต่อสำนักหลิวขจีอย่างใหญ่หลวง ไปหยุนเฟยก้มศีรษะเดินเพียงลำพังบนถนนมุ่งหน้ากลับเมืองคิ้วมันขมวดเป็นรอยย่นราวกับกำลังใคร่ครวญเรื่องบางอย่าง ไม่ว่าจะมีเหตุผลใดการที่เจ้าสำนักลิวีคลิกจีมยื่นมือช่วยเหลือก็นับว่าเป็นผลดีไม่มีผลเสียแม้แต่น้อย แม้ข้าจะตัดสินใจไปจากเมืองนี้แล้ว แต่กลับรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติอยู่เสมอ ข้าต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับตระกูลหลงแห่งเมืองช่วยหลิวอีกยามนี้ความเป็นไปได้ที่ส่งผลดีต่อข้าที่สุดคือ ต่อให้จางเจิ้นซานจะนำกำลังมากมายไล่ล่าข้าแต่ก็ไม่อาจทุ่มกำลังทั้งสำนักธารน้ำแข็งออกมาได้ ไม่ว่าอย่างไรมันก็เป็นเพียงผู้อาวุโสของสำนัก ดังนั้นต่อให้ตระกูลหลงมีความสัมพันธ์กับสำนักธารน้ำแข็งก็เป็นไปได้ว่าพวกมันยังไม่ทราบเรื่องเกี่ยวกับตัวข้า แต่ยิ่งข้ารั้งอยู่ที่นี่นานเท่าใดก็ยิ่งอันตรายมากขึ้นเท่านั้น ข้าล่าช้าไปสองวันแล้วจึงไม่อาจรั้งอยู่ได้อีกแล้ว ต้องรีบกลับไปและบอกกล่าวต่อเมิ่งเอ๋อให้กระจ่างว่าข้าจะไปจากที่นี่วันพรุ่งนี้ ทันทีที่นึกถึงหลิวเมิ่งจิตใจของมันก็พลันกลับกลายเป็นห่อเหี่ยวเนื่องเพราะมันไม่ทราบว่านางจะยังคงมีโทสะอยู่หรือไม่มีหนำซ้ำยามคิดถึงเรื่องที่ตนเองต้องไปจากที่นี่วันพรุ่งนี้ ความรู้สึกไม่ยินยอมก็พลุ่งพล่านในจิตใจโดยไม่ทราบเหตุผล ขณะครุ่นคิดเรื่องราวเหล่านี้ก็สร้างความสับสนแก่จิตใจไปหยุนเฟยไม่น้อยด้วยจิตใจที่ยุ่งเหยิงเช่นนี้ชายหนุ่มก็เข้าสู่เมืองอย่างเชื่องช้าก่อนจะมุ่งหน้าไปยังที่ซึ่งหลิวเมิ่งบอกต่อมันว่าพักอยู่ กระนั้นเมื่อไปถึงโรงเตี๊ยมกลับไม่พบเห็นผู้ใด ไปหยุนเฟยผิดหวังไม่น้อย คาดว่าหลิวเมิ่งอาจจะออกไปเดินเล่นที่ด้านนอกยามอับจนปัญญาชายหนุ่มจึงตกลงใจว่าพรุ่งนี้ยามเช้าตรู่ค่อยมาอีกครั้ง เมื่อไปหยุนเฟยกลับถึงโรงเตี๊ยมที่ตนเองพักก็ต้องประหลาดใจที่พบว่ามีคนผู้หนึ่งรอคอยอย่างกระวนกระวายอยู่ที่หน้าประตู มิคาดว่าจะเป็นเสี่ยวหนิง ทันทีที่มองเห็นไปหยุนเฟยดวงตาเสี่ยวหนิงก็เป็นประกาย นางรีบวิ่งเข้าหาชายหนุ่มอย่างร้อนรุ่มถึงตอนนี้ไปหยุนเฟยจึงมองเห็นได้ชัดตาว่าสาวใช้ตรงหน้ากำลังหลั่งน้ำตานองใบหน้าที่ร้อนรุ่มกระวนกระวาย คุณชายหยุนเฟยแย่แล้ว คุณหนูถูกคนตระกูลหลงฆ่ากุมตัวไปแล้ว สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ตำราเทพสะกดวิญญาณ